เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินงานตามพันธกิจของสภากาชาดไทย ประจำเดือนมิถุนายน 2567 สรุปได้ดังนี้ งานด้านบรรเทาทุกข์ เหล่ากาชาดจังหวัดได้ลงพื้นที่ในการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับราษฎรในพื้นที่ โดยบูรณาการร่วมกับสถานีกาชาดที่ 7 และหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่ อัคคีภัยจำนวน 4 ราย มอบเงินทั้งหมด 28,000 บาท พร้อมมอบชุดบรรเทาทุกข์ โดยทำการร้องขอผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัย งานด้านบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะ เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอเดชอุดม กิ่งกาชาดอำเภอศรีเมืองใหม่ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี และหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชน ออกรับบริจาคโลหิตในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 766 ราย คิดเป็นโลหิตจำนวน 385,600 ซีซี ผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตาจำนวน 19 ราย ผู้แสดงความจำนงบริจาคอวัยวะจำนวน 21 ราย กิจกรรม เนื่องในวันผู้บริจาคโลหิตโลก วันที่ 14 มิถุนายนของทุกปี World Blood Donor Day 2024 ณ ศูนย์ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี และกลุ่มงานธนาคารเลือด โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานี งานด้านให้การสังคมสงเคราะห์แก่ราษฎรที่ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน และผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารสรุปได้ดังนี้ ลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ยากไร้ ยากจน สังคมสงเคราะห์ในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 1 ครอบครัว พร้อมมอบเงินสังคมสงเคราะห์ ครอบครัวละ 3,000 บาท และมอบเครื่องอุปโภคบริโภค งานด้านส่งเสริมสุขภาพอนามัย และพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. ดำเนินโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้คู่มือเทคนิค Scaffolding แก่ครูภาษาไทย และอาสาสมัครช่วยสอนเสริม ของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อใช้ชุดฝึกทักษะการอ่านเขียนภาษาไทย ด้วยเทคนิค Scaffolding ณ โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดมีความพร้อมที่จะร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษาดำเนินการสรรหาอาสาสมัครในพื้นที่ไปช่วยสอนเสริมด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยให้กับกลุ่มเด็กนักเรียนเป้าหมาย ในช่วงนอกเวลาเรียนจากชั้นเรียนในการแก้ไขปัญหาด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้คู่มือการสอนเสริมภาษาไทย ด้วยวิธีการแก้ไขปัญหาจุดอ่อน การใช้ภาษาไทยของนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้เทคนิค scaffolding และเพื่อพัฒนาศักยภาพ เกี่ยวกับวิธีการรูปแบบการสอนเสริมภาษาไทย ด้วยวิธีการแก้ไขปัญหา แก้ไขจุดอ่อน การใช้ภาษาไทยของนักเรียน scaffolding อย่างเต็มรูปแบบให้แก่อาสาสมัครสอนเสริมของเหล่ากาชาดจังหวัด ตลอดจนเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เกี่ยวกับการใช้คู่มือการสอนเสริมภาษาไทยดังกล่าว กับผู้แทนหน่วยงานการศึกษาในพื้นที่ต่อไป 2. มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ณ วิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ จำนวน 3 ทุน งานด้านตัวแทนสภากาชาดไทย ในจังหวัดที่เป็นที่ตั้งของเหล่ากาชาดจังหวัด ตามที่สภากาชาดไทยมอบหมาย มีกิจกรรมดังนี้ 1. งานรัฐพิธี ราชพิธี ได้เข้าร่วมงานจำนวน 2 ครั้ง ดังนี้ วันที่ 3 มิถุนายน 2567 ร่วมพิธี วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี วันที่ 9 มิถุนายน 2567 ร่วมพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี เนื่องในวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ประจำปี 2567 2. ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่น กิจกรรมชมนิทรรศการ กิจกรรมเฉลิมฉลอง และพิธีส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส พิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 3. งานโครงการและกิจกรรมพิเศษอื่นๆ เหล่ากาชาดได้มีกิจกรรมโครงการพิเศษจำนวน 13 ครั้ง งานพอสว ในห้วงเดือนมิถุนายน 2567 จำนวน 1 ครั้ง ดังนี้ วันที่ 13 มิถุนายน 2567 ณ โรงเรียนบ้านซำสะกวยน้อย หมู่ที่ 8 ตำบลตาเกา อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งภารกิจดังกล่าวเกิดขึ้นได้และสำเร็จลุล่วงด้วยดี ได้จากความร่วมมือร่วมใจและร่วมทรัพย์ของกรรมการ และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี รวมทั้งกิ่งกาชาดอำเภอเดชอุดม กิ่งกาชาดอำเภอศรีเมืองใหม่ เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต พร้อมสร้างรากฐานของระดับการดำรงชีวิตของพี่น้องชาวอุบลราชธานีทุกคนให้ดีขึ้น ดังคติทัศน์ของสภากาชาดไทยที่ว่า บรรเทาทุกข์ บำรุงสุข บำบัดโรค กำจัดภัย เพื่อประโยชน์สุข และเป็นที่พึ่งของประชาชน